การประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร วันนี้มีเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามเป็นประธานในการประชุม หลังการประชุมมีการแถลงผลการประชุมมหาเถรสมาคมในประเด็นสำคัญ มีการเสนอขอแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบเจ็ด สิบแปด ธรรมยุต ตลอดจนการขอเพิ่มตำแหน่งในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาค สิบเอ็ด การประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร มีเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามเป็นองค์ประธานการประชุม โดยมีกรรมการมหาเถรสมาคม ตลอดจนคณะผู้บริหารสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง หลังการประชุมนายยุทธศักดิ์แก้วพระพาน ผู้ช่วยโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ แถลงผลการประชุมในประเด็นที่ประชุมเห็นชอบเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการ ตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบเจ็ด สิบแปด ธรรมยุต ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด อำเภอ ตำบล ตามลำดับ ตั้งผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวง ที่ประชุมเห็นชอบการขอเพิ่มตำแหน่งรองเจ้าคณะภาค สิบเอ็ด ตลอดจนรองเจ้าคณะจังหวัดในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาค สิบเอ็ด รับทราบการแต่งตั้งพระอุปัชฌาย์ในเขตปกครองคณะสงฆ์หนใต้ และเขตปกครองคณะสงฆ์หนเหนือ ที่ประชุมอนุมัติพระภิกษุไปเป็นพระธรรมทูตในต่างประเทศอนุมัติการขอต่ออายุหนังสือเดินทาง รับทราบโครงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ภายใต้ความร่วมมือด้านงานสาธารณสงเคราะห์ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ รับทราบพระสงฆ์ผู้เข้ารับรางวัลดีเด่น ของมูลนิธิคุณหญิงเบญจาแสงมะลิ รับทราบรายงานจัดโครงการอบรม วิปัสสนากรรมฐาน คณะสงฆ์ภาคสอง ที่ประชุมมีมติให้วัดไทย และวัดไทยในต่างประเทศ จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล ถวายพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
กับผมนะครับนาย ยุทธศักดิ์แก้วประพานนะครับผู้อำนวยการกลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ปฏิบัติหน้าที่ ผู้ช่วยโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับขออนุญาตแถลงข่าว สรุปวาระการประชุมที่สำคัญดังนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์นะครับผู้เป็นประธานในที่ประชุมนะครับก็ได้เริ่มการประชุมนะครับโดยมีระเบียบ นอกวาระดังนี้นะครับ ได้มีการเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการนะครับให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบเจ็ดถึงสิบแปด ธรรมยุตนะครับผม โดยเสนอแต่งตั้งนะครับพระสุทธิสารสุธีนะครับให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบเจ็ดถึงสิบแปด ธรรมยุตครับผม เสนอแต่งตั้งนะครับพระสังฆาธิการให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นธรรมยุตนะครับ โดยได้มีการเสนอแต่งตั้งพระครูจิตตโสพลนะครับให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นธรรมยุตครับผม ได้มีการเสนอแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะนะครับ โดยสำนักงานเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกนะครับ ได้มีการเสนอว่านะครับ ให้มี พระสังฆาธิการจำนวนสามรูปนะครับให้เป็น ที่ปรึกษาเจ้าคณะนะครับผม ได้มีการเสนอขออนุมัติเพิ่มตำแหน่งนะครับรองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา รองเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ รองเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิ รองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์และขอเพิ่มตำแหน่งรองเจ้าคณะ ภาคสิบเอ็ดนะครับผมโดย ที่ประชุมนะครับได้ให้ความเห็นชอบนะครับโดย <coughs> ทั้งนี้นะครับ ในส่วนของ จังหวัดนครราชสีมานะครับมีจำนวนวัด สองพันยี่สิบหก วัดนะครับ สมควรอนุมัติให้มีรองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาเพิ่มอีกหกตำแหน่งนะครับและเพิ่มรองเจ้าคณะจังหวัดที่กำกับดูแลที่พักสงฆ์โดยเฉพาะอีกหนึ่งตำแหน่งรวมเพิ่ม เจ็ดตำแหน่งนะครับสำหรับจังหวัดบุรีรัมย์มีวัดจำนวน หนึ่งพันสิบเอ็ด วัดสมควรอนุมัติให้มีรองเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์เพิ่มอีกสองตำแหน่งและเพิ่มรอง เจ้าคณะจังหวัดที่กำกับดูแลที่พักสงฆ์โดยเฉพาะอีกหนึ่งตำแหน่งรวมเพิ่มสามตำแหน่ง จังหวัดชัยภูมิมีวัดจำนวน เก้าร้อยแปดสิบห้า วัดสมควรอนุมัติให้มีรองเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่งและเพิ่มรองเจ้าคณะจังหวัดที่กำกับดูแลที่พักสงฆ์โดยเฉพาะอีกหนึ่งตำแหน่งรวมเพิ่มสองตำแหน่ง จังหวัดสุรินทร์มีวัดจำนวน แปดร้อยหกสิบ วัดสมควรอนุมัติให้มี รองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์เพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่ง และเพิ่มรองเจ้าคณะจังหวัดที่กำกับดูแลที่พักสงฆ์โดยเฉพาะ อีกหนึ่งตำแหน่งรวมเพิ่มรวมเพิ่มสองตำแหน่งนะครับผม และก็ได้พิจารณานะครับขออนุมัติให้มีตำแหน่งรองเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดเพิ่มอีก สองตำแหน่งด้วยกันนะครับผม ได้มีการเสนอนะครับขอแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงนะครับ จำนวนหนึ่งรูปนะครับในทั้งนี้นะครับโดยสำนักงานเจ้าคณะใหญ่หนกลางนะครับวัดไตรมิตรวิทยารามนะครับ ได้พิจารณาคัดเลือกนะครับพระมหาวัชรพลนะครับ วัดป่าโมกตำบลป่าโมกอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะครับเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดป่าโมกนะครับพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหารนะครับในหน้าที่ฝ่ายการศึกษานะครับ และสำหรับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ได้มีการพิจารณานะครับ <coughs> คัดเลือกนะครับพระภิกษุผู้มีคุณสมบัติเพื่อขอเสนอแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงจำนวนสามรูปครับผม เสนอแต่งตั้งนะครับพระสังฆาธิการขึ้นเป็นที่ปรึกษา เจ้าคณะนะครับ โดยเสนอแต่งตั้งพระครูโสพลวิสารัตน์นะครับให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลกระแสบนนะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ เสนอแต่งตั้งพระอุปัชฌาย์วิสามัญคณะ สงฆ์หนใต้นะครับจำนวนสามรูปนะครับ เสนอแต่งตั้งพระ อุปัชฌาย์นะครับสามัญคณะ คณะสงฆ์หนใต้นะครับจำนวนทั้งหมดยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดรูปนะครับผม พร้อมกันนี้นะครับได้มี การนะครับ <coughs> รายงานการแต่งตั้งพระอุปัชฌาย์ประเภทสามัญในเขตปกครองคณะสงฆ์หนเหนือนะครับที่ได้แต่งตั้งพระสังฆาธิการนะครับในเขตปกครองคณะสงฆ์หนเหนือจำนวนแปดสิบสองรูปให้เป็นพระอุปัชฌาย์ประเภทสามัญนะครับผมทั้งนี้โดยมอบตราตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมเสนอแต่งตั้งพระอุปัชฌาย์นะครับประเภทวิสามัญในเขตปกครองคณะสงฆ์หนเหนือนะครับจำนวนห้ารูปนะครับผมและสำหรับได้พร้อมกันนี้นะครับได้มีการขออนุมัติพระภิกษุไปไปปฏิบัติศาสนกิจเป็นพระธรรมทูตในต่างประเทศนะครับจำนวน ยี่สิบห้า รูปนะครับสำหรับในรอบนี้นะครับ และ <coughs> ได้มีการพิจารณาขอ อนุมัติต่ออายุหนังสือเดินทางนะครับสำหรับพระภิกษุที่ปฏิบัติศาสนกิจเป็นพระธรรมทูตในต่างประเทศนะครับจำนวน สิบสอง รูปครับผม และสำหรับเรื่องระเบียบวาระ ต่างๆนะครับ ที่เป็นนอกวาระก็มีเท่านี้นะครับสำหรับระเบียบวาระที่ห้านะครับเรื่องเสนอเพื่อทราบนะครับได้มีการนำเสนอนะครับโครงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับภายใต้แนวทางความร่วมมือด้านงานสาธารณสงเคราะห์ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับทั้งนี้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับแจ้งว่าได้จัดทำโครงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ภายใต้แนวทางความร่วมมือด้านงานสาธารณสงเคราะห์ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับเพื่อมุ่งส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือ เรื่องการช่วยเหลือคนไทยและการพัฒนาสังคมไทย และการบูรณาการความร่วมมือของหน่วยงานที่อยู่ในการกำกับดูแลของมหาเถรสมาคม กับภารกิจของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับโดย <coughs> ทั้งนี้นะครับได้ขอให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับนำเสนอมหาเถรสมาคมเพื่อ โปรดทราบและพิจารณานะครับโดยดำเนินการดังนี้นะครับมอบฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาของมหาเถรสมาคมและสำนักงานคณะกรรมการอบรมประชาชนกลาง ในวงเล็บนะครับอปก บูรณาการความร่วมมือ การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ภายใต้แนวทางความร่วมมือ ด้านงานสาธารณสงเคราะห์ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับโดยร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มอบสำนักงาน กำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศทั้งมหานิกายและธรรมยุตนะครับ โดยแจ้งพระธรรมทูตในต่างประเทศให้ความอนุเคราะห์บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์โดยเป็น เครือข่ายและก็มีส่วนร่วมในการ ช่วยเหลือคนไทยและการพัฒนาสังคมไทยในต่างประเทศนะครับตามความเหมาะสม และมอบสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับทำการแจ้งสมัชชาสงฆ์ไทยในต่างประเทศนะครับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้การสนับสนุนส่งเสริมความร่วมมือในการดำเนินโครงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับวาระที่ต่อมานะครับก็คือได้มีการขอเปลี่ยนแปลงชื่อวัดจำนวนสามวัดด้วยกันนะครับผมเรื่องต่อมานะครับมูลนิธิสมานนะครับคุณหญิงเบญจาแสงมะลินะครับ ได้แจ้งนะครับ ว่าในปีนี้นะครับได้ <coughs> คัดเลือกพระ วชิรกิจโสพลนะครับเจ้าวาดวัดบ้านขุนอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้มีผลงานดีเด่นสาขาพระสงฆ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพร้อมกันนี้ <coughs> ได้นำเสนอมหาสมาคมนะครับเพื่อโปรดทราบเรียบร้อยแล้วนะครับ รายงานการจัดการโครงการอบรมวิปัสสนากรรมฐานของคณะสงฆ์ภาคสองนะครับทั้งนี้ได้มีการรายงานนะครับว่า ในส่วนของคณะสงฆ์ภาคสองนะครับได้ดำเนินการโครงการจัดโครงการอบรมวิปัสสนากรรมฐานสำหรับพระสังฆาธิการระดับเจ้าวาดผู้ช่วยเจ้าวาดที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงสองพันห้าร้อยหกสิบหกในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคสองระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดมเหยง อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับพร้อมกันนี้นะครับก็ได้จัดทำ <coughs> เล่มรายงานถวายกรรมการมหาเถรสมาคมเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับเรื่องเสนอเพื่อพิจารณานะครับ พร้อมกันนี้นะครับได้มีการขอแก้ไขข้อมูลสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดลำพูนนะครับ แห่งที่หกตั้งอยู่ที่วัดดอยคำนะครับอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดลำพูนแห่งที่หก นะครับโดยขอแก้ไขเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดลำพูนแห่งที่หกตั้งอยู่ที่วัดทาดอยคำนะครับอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับขอแก้ไขข้อมูลสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดนราธิวาสนะครับตั้งอยู่แห่งแห่งที่สี่นะครับตั้งอยู่ที่วัดน้ำขาวยะกานะครับตำบลกายูคละนะครับอำเภอแว้งจังหวัดนครราชสีมานะครับโดยขอแก้ไขเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดนราธิวาสแห่งที่สี่ตั้งอยู่วัดน้ำขาวยะลาตำบล <coughs> ตำบลกายูคละนะครับอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสนะครับผมและพร้อมกันนี้ได้มีการขอ จัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดกาญจนบุรีเพิ่มอีกจำนวนสามแห่งด้วยกันครับผมได้มีการขอความเห็นชอบนะครับเลื่อนวันจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโดย <coughs> ที่ประชุมนะครับได้ให้ความเห็นชอบนะครับ ว่าให้จัดนะครับ จากวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับซึ่งที่ประชุมมหาเถรสมาคมนะครับ ได้พิจารณา แล้วนะครับว่าให้จัดเป็นให้ จัดขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ และการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พ <coughs> ร้อมกันนี้นะครับสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับได้แจ้งว่ารัฐบาลได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตดำเนินการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเนื่องในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโดยการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาถวายพระราชกุศลนะครับ <coughs> โดย สำนักงานพระสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับได้นำเสนอมหาเถรสมาคมนะครับดังนี้นะครับก็คือหนึ่งให้วัดทุกวัดใน ราชอาณาจักรจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายพระพรชัยมงคลและถวายพระราชกุศลหลังจากทำวัดเย็นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมกันนี้นะครับให้วัดไทยในต่างประเทศนะครับจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายพระพรชัยมงคลและถวายพระราชกุศลในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามความเหมาะสมครับผม